กำลังจัดทำให้อยู่นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะ เตรียมนะคะจัดส่งนะคะริบบิ้นนะคะ คุณลูกค้าคะริบบิ้นนะคะ ไว้อาลัยนะคะ ทั้งหมด 20 ชิ้นนะคะ ให้กับคุณพี่จิดาภาขอบพระคุณมากๆเลยนะคะกำลังเตรียมทำให้อยู่นะ ตอนนี้นะคะอะไหล่นะคะที่เป็นตัวเข็มหมุดตรงนี้นะคะ มาถึงแล้วนะเนี่ยค่ะนุ่นก็จะทำแบบนี้ให้นะคะกำลังจัดทำให้อยู่นะจ๊ะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ท่านใดนะคะ ที่ชื่นชอบสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะ ราคาชิ้นละ 10 บาท ราคาชิ้นละ 10 บาทค่ะ ซื้อ 10 แถม 1 ซื้อ 10 แถม 1 นะคะ ถ้าคุณลูกค้าสั่งซื้อ 50 ชิ้นขึ้นไป บริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่ม แต่ถ้าซื้อนะคะ 10 ชิ้น 20 ชิ้น 30 ชิ้นนะคะ จะมีค่าจัดส่งค่าเก็บเงินปลายทางอยู่ที่ 50 บาทนะ ขอบพระคุณมากๆเลย วันนี้คุณลูกค้าเลือกซื้อเลือกช็อปมาทั้งหมด 20 ชิ้นค่ะ เลือกซื้อเลือกช็อปมาทั้งหมด 20 ชิ้นนะคะ คุณลูกค้าคะ20 ชิ้น 250 บาทนะ คุณลูกค้าคะ20 ชิ้น 250 บาทค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งทำเข้ามาได้เลยนะคะ นุ่มก็จะแถมเพิ่มเติมไปให้อีก 2 ชิ้นด้วยนะจ๊ะพี่ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะ สวยน่ารักน่ารักแบบนี้เลยใช้งานง่ายค่ะ แค่นะคะเรานะคะบีบตรงหลังเข็มกลัดนะคะ บีบเข้าหากันนะคะมันจะมีที่บีบแล้วก็ดึงออกแค่นั้นเองค่ะ พอเราจะใส่นะคะ เราก็บีบก่อนแล้วก็เสียบเข้าไปแล้วเราก็ปล่อยแค่นี้เองคุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อสั่งทำเข้ามาได้เลย ซื้อ 10 แถม 1 ซื้อ 10 แถม 1 ค่ะ แต่ถ้าวันนี้คุณลูกค้าสั่งซื้อสั่งทำ50 ชิ้นขึ้นไปคุณลูกค้าขาบริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่ม แต่ถ้าซื้อนะคะ 10 20 30 ชิ้นนะคะ ก็มีค่าจัดส่งเพิ่มเติมนะคะ บวกเพิ่มไป 50 บาทนะ อย่างเช่นสั่งซื้อ 10 ชิ้นอย่างเงี้ยค่ะ ก็ 150 บาทนะคะ ขอบพระคุณมากๆสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งทำเข้ามาได้เลยสวยค่ะ สวยทุกชิ้นเลยนะคะ นุ่มทำให้หมดเลย <laughs> ทำให้ทุกชิ้นเลยค่ะพี่จะรับกี่ชิ้นนะคะทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยเบอร์โทรศัพท์เหรอ 089 041 6008 089 041 6008 ค่ะ สวยค่ะ ใช้งานได้จริงด้วยนะคะ ใช้งานได้จริงด้วย ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ นี่สวยเห็นไหม นี่ปึ๊บนี่ค่ะ นี่จิ้มนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ นี่เป็นไงคะ สวยไหมนี่สำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ นี่เห็นไหมคะน่ารักซื้อ 10 แถม 1 ค่ะ สั่งซื้อ 50 ชิ้นขึ้นไปจัดส่งฟรีทั่วไทยพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มนะคะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะ เลือกซื้อ